ตัวอย่าง สองจุดหก นะครับ จะเป็นตัวอย่างของการรวมแรง สาม มิติเข้าด้วยกันนะครับ ในนี้เขาให้หาขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ ขนาดเนาะ และทิศทางของแรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์เราให้เป็น เอฟ อาร์ ที่กระทำกับตะขอดังรูปนะครับ ในรูปก็มีตะขอ ตะขอ A อยู่ ซึ่งก็จะมีแรง เอฟ หนึ่ง ขนาด หกร้อย กับ เอฟ สอง ขนาด ห้าร้อย กระทำนะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือ เอฟ อาร์ เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะครับ ให้หาขนาดของ เอฟ อาร์ ก็คือ absolute เอฟ อาร์ และ ทิศทางใช่ไหม ทิศทางก็คือแกน x แกน y แล้วก็ แกน z นะครับ สองจุดหก นะครับ จงหา เอฟ อาร์ ซึ่งเกิดจาก เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะครับ กำหนด เอฟ หนึ่ง มา เป็น หกร้อย แล้วก็ เอฟ สอง เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ จากนั้นวาดรูปใช่ไหมครับ เราต้องวาดรูป ก็คล้ายๆกับรูปข้างบนเลยนะครับ มี x y z นะ มีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม ตำแหน่งก็คือ A B C นะครับ ดังนั้นเราต้องเขียน position A ลงไป A position A เท่าไหร่ครับ แกน x เป็น ศูนย์ นะครับ แกน y เป็น สอง แกน z เป็น สี่ นะครับ นี่ position A position B จะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะครับ B จะเป็น ศูนย์ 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 แล้วก็ position C นะครับ C ตรงนี้นะ C จะเป็นอะไรครับ แกน x เป็น สี่ แกน y เป็น แปด แกน z เป็น ศูนย์ นะครับ นี่คือ สี่ อันเวกเตอร์ของแรง ก็จะเริ่มจากเวกเตอร์ ที่วิ่งจาก A ไป B นะฮะ อันนี้เป็นเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จะเป็นเวกเตอร์ที่วิ่งจาก A ไป C นะฮะ เอฟ สอง นะครับ งั้นเราต้องสร้าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ที่อยู่ในรูปของ Cartesian นะครับ โอเคนะ เราต้องสร้าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ให้อยู่ในรูปของ Cartesian ก็คือ ไอ เจ เค นะ เอฟ หนึ่ง เวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง เกิดจากอะไรครับ ขนาดเนาะ คูณกับทิศทาง งั้นขนาดคืออะไรครับ ขนาดก็คือ หกร้อย ทิศทางล่ะครับ ทิศทางคือ unit vector ของอะไรฮะ A B นะ vector A B นี่ขนาดแล้วก็ทิศทางนะทิศทาง unit vector A B หาจากอะไรครับ หาจากขนาดหาจากเวกเตอร์ A B หารด้วยขนาด A B นะครับ เวกเตอร์ A B ก็เอามาจากอะไรครับ B ลบ A ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับ เอาศูนย์ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ลบตำแหน่ง A ก็จะกลายเป็น ศูนย์ i นะครับ บวกกับอะไรครับ ศูนย์ลบสอง j นะครับ บวกกับ ศูนย์ลบสี่ k นะทั้งหมดหารด้วยขนาดใช่ไหมครับ อันนี้เป็นศูนย์กำลังสองก็เป็นศูนย์ไปนะครับ ก็เป็นสองกำลังสองบวกสี่กำลังสองนี่คือ unit vector ของ A B ดังนั้นเราจะได้เวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง ขึ้นมานะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขนาด หกร้อย เนาะ คูณทิศทางคือเท่าไหร่ฮะหนึ่งส่วน สี่จุดสี่เจ็ด นะคูณกับลบสอง j ลบ สี่ เค นี่ได้เวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเวกเตอร์ เอฟ สอง เอฟ สอง เกิดจากขนาดคือ ห้าร้อย คูณทิศทาง unit vector เอ ซี นะครับ ขนาดกับทิศทาง อันนี้คือทิศทาง unit vector เอ ซี เกิดจากเวกเตอร์ เอ ซี หารด้วยขนาด เอ ซี นะครับ เวกเตอร์ เอ ซี คือจุด C ลบจุด A ดังนั้นก็จะได้ สี่ลบศูนย์ i บวกแปดลบสอง j บวกศูนย์ลบ สี่ เค นะครับ หารด้วยทิศทาง สี่กำลังสอง แปดลบสองลบหกกำลังสองบวกสี่กำลังสองเราก็จะได้เวกเตอร์ เอฟ สอง ขึ้นมา ก็คือเท่าไหร่ครับ ขนาด ห้าร้อย หารด้วย square root ข้างล่างมีค่าเท่ากับ แปดจุดสองห้า นะครับ ข้างในก็จะเป็น ซี ไอ บวก หก เจ ลบ สี่ เค นี่เป็นเวกเตอร์ของ เอฟ สอง เอฟ อาร์ นะครับก็คือ การรวมกันในรูปของเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับ ซึ่งก็คือองค์ประกอบ I ก็จะรวมกัน องค์ประกอบ J รวมกัน K ก็จะรวมกันนะครับ สุดท้ายคำตอบก็จะได้ สอง สี่ สองจุดห้า i นะครับนิสิตต้องไปกดเครื่องคิดเลขเอาเองเนาะ เก้าสิบห้าจุดสี่แปด j นะครับ ลบ เจ็ดเจ็ดเก้าจุดหนึ่ง k แต่โจทย์ต้องการหาขนาดใช่ไหมครับ ขนาด เอฟ อาร์ นั่นก็คือเกิดจาก square root ของแต่ละองค์ประกอบยกกำลังสองนะครับ งั้นคำตอบแรกคือขนาดก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสองหนึ่งจุดหก นิวตันนะนี่เป็นคำตอบที่หนึ่ง จากนั้นมุมเนาะมุมก็ประกอบไปด้วยมุมของ x นะครับ หรือมุมอัลฟานะครับ ได้จาก cos ลบหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือมุมเดียวกับ unit vector นั่นแหละ ที่เราหาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ หารด้วย แปดสองหนึ่งจุดหก นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบสองจุดแปดสาม นะฮะของ y นะครับ เบต้าก็เป็น cos ของแกน y เก้าสิบห้าจุดสี่แปด หารด้วย แปดสองหนึ่งจุดหก นะครับ ก็ แปดสิบสองจุดสามสาม นะเช่นเดียวกันนะ มุมของแกน z หรือมุมแกมมานะครับ arc cos ของลบ เจ็ดเจ็ดเก้าจุดหนึ่ง หาร แปดสองหนึ่งจุดหก ก็จะได้ หนึ่งหกหนึ่งจุดเก้า นะครับ นี่ก็เป็นมุมที่เป็นคำตอบที่สองอาจารย์ไปที่โหมด แปด นะครับ เวกเตอร์นะอันนี้เวกเตอร์ A นะครับ มีขนาดเท่ากับสามมิติ อ่ะ เป็นสามมิติเนาะ ก็เกิดจากตำแหน่งของ เอ บี นะครับ จะเป็น ศูนย์ ลบสอง ลบสี่ นะครับ นี่เป็นเวกเตอร์ชี้จาก A ไป B นะฮะอันเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง นะเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง ก็คือเอาหกร้อยคูณกับหกร้อยคูณอยู่ในเวกเตอร์ถูกไหมครับงั้นก็จะได้หกร้อยคูณกับ unit vector คือเกิดจากอะไรฮะ เกิดจากเวกเตอร์ A นะครับ หารด้วยขนาดถูกไหมครับ ขนาดเราใช้ absolute เนาะของ เวกเตอร์ A นะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือเป็นเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง คราวนี้เราจะเก็บ เอฟ หนึ่ง ไว้เพื่อจะไปคำนวณบวกกับ เอฟ สอง เนาะก็ให้นักนักเรียนนักศึกษากด shift ตรง store นะฮะ store แล้วกดตรงเครื่องหมายลบมันจะมี A ข้างบนนะฮะมันจะเข้าไปเก็บไว้ในเป็นเวกเตอร์ A อันนี้เวกเตอร์ A ของเราจะกลายเป็นลบ สองหกแปดจุดสาม กับลบ ห้าสามหกจุดหก นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูเนาะเวกเตอร์ A นะครับ ก็จะได้เวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง ออกมาละ ต่อไปเวกเตอร์ เอฟ สอง เอฟ สอง จะให้เป็นเวกเตอร์ B นะครับก็ shift เวกเตอร์ B ก็เก็บ Data ก่อนเนาะ Data ของเวกเตอร์ B นะครับ ซึ่งมีขนาดสามมิตินะเวกเตอร์ B จะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ หก นะครับแล้วก็ ลบสี่นะครับอันนี้เป็นเวกเตอร์ชี้จาก A ไป C นะไม่ใช่เวกเตอร์ B นะ ให้เก็บเป็นเวกเตอร์ B แต่เป็นเวกเตอร์ที่ชี้จาก A ไป C นะครับ เราจะได้เวกเตอร์ สี่ ไอ บวก หก เจ ลบ สี่ เค คราวนี้เราจะทำให้กลายเป็นเวกเตอร์ เอฟ สอง ก็คือ ห้าร้อย นะครับ คูณกับเวกเตอร์ B เมื่อกี้นะครับ shift เวกเตอร์ B ก็คือ สี่ แล้วหารด้วย absolute นะครับ ก็คือค่าความยาวของ เอ ซี นั่นเอง อันนี้ก็จะได้เวกเตอร์ เอฟ สอง ขึ้นมานะเป็น สองสี่สอง ไอ สามหกสาม เจ ลบ สองสี่สอง เค นะครับ เราจะเก็บเป็นเวกเตอร์ B แทนเข้าไปนะครับก็ shift store แล้วก็ B จะอยู่ข้างตรงนี้นะฮะ เราจะได้เวกเตอร์ B เวกเตอร์ เอฟ สอง มาแล้วเป็นเวกเตอร์ B นะครับจากนั้นก็นำมาบวกกันเพื่อจะหาคำตอบนะครับ shift เวกเตอร์ A เนาะ บวก shift ห้าเวกเตอร์ B นะครับ เราจะได้คำตอบมาเป็น สองสี่สองจุดห้าสาม นะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ห้าเก้าสิบห้านะครับตามนี้เลย ลบเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเป็นเวกเตอร์ answer เนาะเวกเตอร์ answer คราวนี้เขาต้องการหา ค่าใช่ไหมค่าของเวกเตอร์เวกเตอร์ answer เพราะฉะนั้นเราก็กด absolute นะ absolute ของ vector answer เมื่อกี้นะครับห้า ก็จะได้คำตอบแปดสองหนึ่งนะครับ